นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สิบแปด หมอกสลายฝนตกหนัก เป็นอย่างที่ฮวางซางคาดการไว้จริงๆ ตำแหน่งที่ทหารตั้งด่านสกัดกั้นอยู่ด้านนอกนั้นไม่สามารถต้านทานไทแรนตัวนี้ไว้ได้ เพราะต่อให้มีเพียงไทแรนที่พิการเพียงแค่ตัวเดียวแต่นั่นก็ไม่ใช่อาวุธมาตรฐานทั่วไปที่จะสามารถรับมือกับมันได้ บวกกับอาวุธดักประเภทปืนจรวดของทหารก็ถูกรบกวนจากม่านหมอกจึงยากที่จะเล็งเป้าได้ดังนั้นหลังจากที่ไทแรนได้ทำลายด่านสกัดกั้นจนทหารล้มตายไปราวสิบกว่าคนแล้วมันก็หนีหายเข้าไปในม่านหมอกทันที พวกเขาน่าจะฝังระเบิดไว้นอกด่าน เมื่อรู้ว่าผลลัพธ์เป็นเช่นนี้หลิวซินก็เงียบขรึมขึ้นมาทันใด หลังจากนั้นก็กัดฟันกรอดแล้วพูดขึ้นว่า พลีชีพมากมายขนาดนี้แต่สุดท้ายก็ปล่อยให้มันหนีรอดไปได้บ้าเอ้ย หรือเป็นเพราะว่าความแข็งแกร่งของไทแรนนั้นมากเกินกว่าที่ทุกคนจะคาดการเอาไว้ เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวซินควางซางก็อดถอนหายใจออกมาไม่ได้ ใครจะไปคิดล่ะทหารที่ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีและติดอาวุธครบมือสุดท้ายก็ไม่สามารถขวางเจ้านี่ไว้ได้แล้วไหนจะไอ้ม่านหมอกบ้าๆนี่อีกเฮ้ย การทำสงครามในสภาพแวดล้อมม่านหมอกหนาทึบนี้ความจริงแล้วมันไม่เอื้ออำนวยต่อทหารเหล่านี้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์ตรวจจับความร้อนที่ใช้การไม่ได้เนื่องจากอุณหภูมิภายในร่างกายของซอมบี้นั้นต่ำเกินไป ยิ่งทำให้พวกเขาแทบจะกลายเป็นคนตาบอดโดยปริยาย ดังนั้นไทแรนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกครั้งตัวนั้นจึงได้มีความคิดที่จะหลบหนีจากการถูกห้อมล้อมของทหารเหล่านี้ หลิวซินที่กำลังคิดจะพูดเรื่องเหล่านี้แต่แล้วโทรศัพท์ของเขาก็ได้รับข้อความหนึ่ง หลังจากได้อ่านข้อความนั้นแล้วสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นน่าเกลียดขึ้นมาทันใด ทำไมเหรอ เมื่อเห็นสีหน้าที่ดูเปลี่ยนไปของหลิวซินควางซางก็ได้ขมวดคิ้วขึ้นมาทันใดก่อนจะถามขึ้นว่า เรื่องที่ได้ใช้รหัสของพ่อหรือเปล่า ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนของฝ่ายทหารก็ตามแต่เขาก็รู้ได้อย่างชัดเจนว่าภายใต้สถานการณ์แบบนี้ย่อมไม่อนุญาตให้ใช้รหัสเข้าระบบได้การใช้รหัสส่วนตัวเข้าระบบทหารจึงถือว่าไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย ไม่มีอะไรอ่ะ ฉันถูกพ่อด่าสองสามคำเท่านั้น ฉันยังมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่พอดีเลย หลิวซินส่ายหน้าก่อนจะตอบข้อความไปและพูดกับควางซางไป ฉันได้บอกเรื่องที่พี่เจอกับลิกเกอร์ให้พ่อแล้วเพื่อที่เขาจะได้ระวังตัวมากขึ้นจริงสิ แล้วเรื่องสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆที่จะปรากฏตัว ฉันสามารถบอกพ่อได้ไหม ความจริงแล้วข่าวสารที่ควางซางเสนอมานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก ถ้าพ่อของเขาเชื่อเรื่องข่าวสารนี้ก็คงจะเตรียมการป้องกันไว้ก่อน ต่อไปหากเกิดเรื่องผิดปกติขึ้นอีก แล้วถ้าฝ่ายมนุษย์ยังไม่ได้เตรียมตัวรับมือ ก็คงจะตื่นตระหนกตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเป็นแน่ แน่นอนสิ ฉันเองก็เห็นมาจากโพสต์ของบทความวิจารณ์นั่นแหละ เดี๋ยวฉันจะส่งเว็บของโพสต์นี้ไปให้ ได้อ่านแล้วก็จะเข้าใจแล้วล่ะ แต่อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ ข่าวสารนี้พ่อของนายอาจจะไม่เชื่อ ความจริงแล้ว ถ้าหากไม่ใช่เพราะว่าฉันเห็นเจ้าลิกเกอร์แล้วแล้วก็ ฉันเองก็ไม่เชื่อเหมือนกัน โพสต์ที่อยู่บนบทวิจารณ์นั้นได้ปกป้องควางซางไว้ได้ เขาไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะสงสัยในตัวเอง และควางซางเองก็ไม่อยากให้เรื่องภัยพิบัติที่นำพาความเดือดร้อนมาสู่ประชาชนเกิดขึ้นด้วย ดังนั้นเขาจึงไม่ปฏิเสธหลิวซิน ดีฮะ หลิวซินพยักหน้า หลังจากนั้นก็นำข่าวสารนี้ส่งไปบอกพ่อของเขาอีกครั้ง ข่าวที่ว่ามีซอมบี้กลายพันธุ์อีกชนิดได้ปรากฏขึ้นภายในเมือง แล้วก็เรื่องการคาดเดาว่าจะมีสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆปรากฏขึ้นอีกในอนาคต ดึงดูดความสนใจของพ่อหลิวซินได้ในระดับหนึ่ง ดังนั้นไม่นาน หลิวซินก็ได้รับข้อความอีกหลายฉบับกลับมาอีกครั้ง เมื่อเห็นข่าวสารนี้ และหลังจากได้รับข้อความตอบกลับมาอีกหลายฉบับ หลิวซินจึงหันไปพูดกับควางซางว่า พ่อบอกว่ากำลังตามล่าร่องรอยของไทแรนอยู่ แล้วก็ค้นหาร่องรอยของลิกเกอร์ในเวลาเดียวกันด้วย อีกทั้งทหารในตอนนี้ก็ยังคงจัดวางกำลังการป้องกันไปทั่วทุกพื้นที่ และเข้าปฏิบัติการควบคุมสถานการณ์อยู่ หวังว่าคงจะกวาดล้างซอมบี้ที่อยู่ในเมืองซีได้โดยเร็ว แล้วก็ทำให้เมืองซีกลับสู่ระบบความสงบสุขอีกครั้ง ส่วนเรื่องโพสต์นั่น เมื่อพูดถึงตรงนี้ หลิวซินก็อดที่จะแสดงสีหน้าอับจนปัญญาออกมาไม่ได้ เฮ้อ พ่อบอกว่าอย่าให้ฉันไปเชื่อเรื่องในเว็บไซต์นั่น เขาคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระ ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ ฉันเองก็หวังให้เป็นเรื่องโกหกเหมือนกัน แต่ยังไงก็ต้องป้องกันไว้ก่อน ฉันยังต้องหาข้อมูลเหล่านั้นต่อ เดิมทีฮวางซังก็ไม่ได้หวังอะไรมากอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รู้สึกผิดหวังมากนัก เขามองเวลาที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ จึงรู้ว่าตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าแล้ว การฟื้นตัวของระบบนั้นเหลือเวลาเพียงหนึ่งวันสุดท้ายแล้ว เมื่อคิดได้ ฮวางซางก็ยิ่งเกิดความรู้สึกเร่งรีบขึ้นมาในใจมากเข้าไปอีก หลังจากนั้นก็หันไปพูดกับหลิวซินว่า จะเป็นอะไรไหม ถ้าฉันขอให้นายช่วยฉันหน่อย ช่วยได้แน่นอนฮะ ถ้าหากว่าโพสต์นั้นเป็นความจริงขึ้นมา ถึงตอนนั้นข้อมูลเหล่านี้ก็คงจะมีประโยชน์มาก ถึงอย่างไรหลิวซินเองก็ว่างอยู่แล้ว บวกกับเขาเองก็อยากทำเรื่องเหล่านี้ด้วย ดังนั้นถึงแม้ว่าท้องฟ้าจะมืดลงแล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังตอบรับกลับอย่างตรงไปตรงมาอยู่ดี หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มทำการรวบรวมข้อมูลเหล่านี้อีกครั้ง ในช่วงเวลาเดียวกัน ภายในเมืองซี ถึงแม้ว่ากองกำลังทหารสนับสนุนจากเมืองหยาง จะพบกับอุปสรรคในการปราบเจ้าไทแรนก็ตาม แต่เรื่องที่สมควรทำยังไงก็ต้องทำ ไม่นานนัก กองทัพกลุ่มนี้ที่อยู่ในเมืองซีก็เริ่มเคลื่อนไหว เริ่มตั้งแต่เวลานี้ เมืองซีจะเข้าสู่สถานการณ์การควบคุมโดยทางทหารอย่างแท้จริง ภายใต้การควบคุมของเหล่าทหาร ระบบเคอร์ฟิวและการปิดล้อมถนนในเมืองซีจะเข้มงวดมากยิ่งขึ้น ทุกพื้นที่และถนนทุกสายจะมีกองกำลังทหารและตำรวจรักษาการไว้ ไม่อนุญาตให้ทุกคนออกมาจากบ้านอย่างเด็ดขาด ในเวลาเดียวกัน กองกำลังทหารก็เริ่มเข้ามาควบคุมทรัพยากรที่จำเป็นในการดำรงชีวิตต่างๆ ทุกครัวเรือน ทุกชีวิต จะได้รับการแจกจ่ายของใช้วัตถุดิบที่จำเป็นผ่านทางทหารทุกวัน เพื่อป้องกันการเกิดเหตุจราจลขึ้น อีกด้านหนึ่ง ทหารจำนวนมากจะเริ่มกวาดล้างถนนทุกสาย โดยได้รับการคุ้มกันจากรถถังและรถหุ้มเกราะ ดังนั้นในวันถัดไป เสียงปืนภายในเมืองซีก็แทบจะไม่มีวันหยุดลง ซอมบี้ที่ระเหเร่ร่อนอยู่ในม่านหมอกจำนวนมาก จะถูกทหารโจมตี หลังจากนั้นก็จะรวบรวมซากศพนำไปจัดการเผาทิ้งไม่ให้เหลือซาก ทั้งหมดดูเหมือนจะเป็นการเริ่มดำเนินการไปด้วยดี และถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ไม่แน่ว่า ภายในเวลาอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้ ซอมบี้ที่อยู่ในเมืองซีก็คงจะถูกเก็บกวาดจนหมดสิ้น ถึงตอนนั้น ผู้ป่วยหนักเหล่านั้นก็จะถูกควบคุมตัวไว้ เพื่อป้องกันพวกเขากลายร่าง ภัยอันตรายอย่างซอมบี้ที่อยู่ในเมืองซี ก็อาจจะถูกควบคุมไว้ได้อย่างสมบูรณ์ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรื่องมันจะง่ายขนาดนั้นหรอ โอ้ยฮ่องเต้ ฉันรู้สึกว่าตาของฉันเริ่มล้าลงแล้วอะ หลังจากรวบรวมสถิติข้อมูลไปสักพัก หลิวซินก็ได้ขยี้ดวงตาเล็กน้อย ก่อนพูดขึ้นด้วยใบหน้าที่อ่อนล้าลงเต็มที สองวันนี้ฉันได้นอนไม่ถึงหกชั่วโมง ก่อนหน้านั้นก็ยังถูกพ่อด่าไปยกใหญ่ด้วย ฉันแทบจะทรงตัวไม่ได้แล้ว ขอไปนอนหลับสักตื่นนะ เมื่อพูดถึงตรงนี้ หลิวซินก็อดที่จะมองไปทางฮวางซาง ที่ยังคงมีท่าทางกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋า หลังจากนั้นก็ถามขึ้นด้วยความอยากรู้ว่า แต่ฮ่องเต้ พี่ได้พักผ่อนน้อยกว่าฉันอีก ทำไมตอนนี้ยังดูมีเรี่ยวแรงขนาดนี้ล่ะ อี พี่เป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่าเนี่ย เอาละหยุดบ่นได้แล้ว เดี๋ยวขอหาข้อมูลชุดสุดท้ายได้ก็เสร็จแล้ว หลังจากที่วิชาหลอมรวมเป็นหนึ่งได้บรรลุ ไม่ว่าจะเป็นกำลังด้านร่างกาย หรือพลังจิตของควางซางก็เหนือกว่าคนทั่วไปมาก ดังนั้นถึงแม้ว่าสองวันนี้เขาแทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยก็ตาม อีกทั้งยังนั่งรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนี้อีก แต่เขากลับไม่ได้มีอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียแต่อย่างใด ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อมองไปทางเวลาที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ เดิมทีควางซางที่มีอาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า กลับไม่มีความคิดที่จะนอนพักแต่อย่างใด อีกไม่กี่สิบนาที ก็จะเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว วันที่ระบบได้แจ้งข้อมูลไว้กับเขา คือหลังจากเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไป ถึงตอนนั้น ระบบก็คงจะฟื้นตื่นขึ้นมาได้ทุกเมื่อ และสิ่งผิดปกติก็คงจะปรากฏขึ้นมาได้ทุกเมื่อเช่นกัน ภายใต้สถานการณ์อันเลวร้ายนี้ เขาจะมีกระจิตกระใจพักผ่อนได้ยังไงล่ะ ฮ่องเต้ พี่ไม่ต้องกังวลเกินไป เมื่อเห็นสีหน้าเคร่งขรึมของควางซาง หลิวซินที่ดื่มกาแฟไปอึกหนึ่งเพื่อเรียกสติกลับมาก็ได้พูดว่า ตอนนี้ซอมบี้ในเมืองซีก็คงจะถูกเก็บกวาดจนแทบจะหมดสิ้นแล้ว อีกอย่างพ่อของฉันก็บอกว่ากองกำลังทหารสนับสนุนจากเมืองหยางน่าจะมาถึงเมืองเราตอนเที่ยง ถึงตอนนั้นไม่ว่าจะมีไทแรนหรือลิกเกอร์มากมายแค่ไหน ก็คงจะไม่มีทางสร้างสถานการณ์ให้เลวร้ายลงไปมากกว่านี้ได้ เมื่อพูดถึงตรงนี้ หลิวซินกลับอดที่จะถอนหายใจออกมาอีกครั้งไม่ได้ แต่ยังไงม่านหมอกที่หนาทึบนี่ก็น่ากลัวเกินไป ถ้าไม่ใช่เพราะหมอก คิดว่าเจ้าลิกเกอร์กับเจ้าไทแรนก็คงจะถูกเจอตัวและถูกทำลายไปตั้งนานแล้ว ขณะตอนนี้ยังไม่มีข่าวประกาศออกมาเลยสักข่าว หวังว่าหลังจากที่กองกำลังทหารสนับสนุนของเมืองหยางมาถึงแล้ว จะสามารถกระจายตัวกันค้นหาเป็นวงกว้างได้มากขึ้น แล้วก็ได้เจอกับเจ้าสองตัวนั้นนะ ควางซางส่ายหน้า หลังจากนั้นก็คิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ ก่อนจะถามขึ้นว่า อ๋อจริงสิ นายเคยบอกว่าระบบการค้นหาข้อมูลจากภาพตัวนั้น เพื่อนของนายเป็นคนทำมันขึ้นนี่ ตอนนี้เสร็จหรือยังล่ะ ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลสองวันมานี้ หลิวซินก็ได้เกิดความคิดขึ้นมาอย่างฉับพลัน จึงหาโปรแกรมการแปลงไฟล์จากภาพที่เพื่อนของเขาเป็นคนทำ โดยพวกเขาทำการป้อนข้อมูลเข้าไป แล้วรวบรวมข้อมูลสัตว์ประหลาดเหล่านี้ไว้ในระบบ ถึงตอนนั้น ถ้าสัตว์ประหลาดตัวไหนปรากฏขึ้นมาจริง พวกเขาก็จะทำการคัดกรองรูปภาพ และสามารถหาข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้อย่างรวดเร็ว ดีละ ไม่เลวเลย แรงบันดาลใจนี้มาจากเกมส์และการ์ตูนที่หลิวซินชอบ อย่างเรื่องภาพประกอบโปเกมอนในการ์ตูนเรื่องโปเกมอนยังไงล่ะ อ๋อจริงสิ ถ้าพี่ไม่บอกผมเกือบลืมไปแล้วนะ เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง หลิวซินก็ตีไปที่หัวของตัวเอง หลังจากนั้นก็ส่งระบบนี้ให้กับควางซาง เพื่อนของผมทำเสร็จแล้ว เอาโปรแกรมนี้ไปติดตั้งในคอมพิวเตอร์ iPad หรือมือถือก็ได้ หลังจากนั้นก็ป้อนข้อมูลเข้าไป ถึงตอนนั้นกล้องก็ทำการคัดกรองได้แล้ว เมื่อพูดถึงตรงนี้ หลิวซินก็หยุดไปเล็กน้อย หลังจากนั้นก็พูดต่อว่า นอกจากนี้โปรแกรมนี้ก็ยังมีระบบคัดกรองภาพที่เลือนลางได้ด้วย ดังนั้นสิ่งมีชีวิตมาตรฐานกับข้อมูลจะมีความแตกต่างกัน แต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่ใหญ่มากนัก มันสามารถคัดกรองแยกแยะออกมาได้ฮะ อย่างนี้ก็สะดวกมากเลยดิ เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวซิน ควางซางก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาไม่น้อย เริ่มทำการติดตั้งโปรแกรมกับหลิวซิน หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้นำข้อมูลที่รวบรวมได้ในสองวันนี้ป้อนเข้าไปในโปรแกรม ถึงตอนนั้นถ้าหากว่าสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆ โปรแกรมเล็กๆตัวนี้ก็คงจะมีประโยชน์อย่างมาก เมื่อเป็นอย่างนี้ หลิวซินและฮวางซางก็ได้ทำการติดตั้งโปรแกรมและป้อนข้อมูล เวลาที่ผ่านไปช้าๆราวกับกระแสน้ำ นาฬิกาที่แขวนอยู่บนผนังห้องก็ได้ตีบอกเวลาเที่ยงคืน ถึงเวลาเที่ยงคืนแล้ว เสียงนาฬิกาที่ฮวางซางได้ทำการตั้งเวลาไว้ก็ดังขึ้น สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ แทบจะในพริบตาเดียวกับที่นาฬิกาของควางซางดังขึ้น สายฟ้าที่แสบตานั้นก็ได้เปล่งแสงประกายไปทั่วทั้งท้องฟ้าที่มืดมิด แม้กระทั่งหมอกหนานั้นก็ไม่สามารถขวางกั้นแสงบนท้องฟ้านั้นได้ หลังจากนั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง ในเวลาเดียวกันนั่นเอง ฝนก็ได้เทกระหน่ำลงมาอย่างฉับพลัน อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเสียงฟ้าร้องและฝนตกที่ปรากฏ ก็ได้ทำให้ม่านหมอกที่ปกคลุมในเมืองซีมาหลายวัน ได้มลายหายไปในที่สุด หมอกสลาย ฝนตก ฟ้าร้อง ทั้งหมดนี้ ราวกับว่าเป็นลางสังหรณ์ว่าวันจุดจบของโลกที่น่ากลัวบทใหม่ ได้เริ่มเปิดออกแล้ว